สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าออกใหม่นะครับ เครื่องดื่มอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ กาแฟปรุงสำเร็จ มอคโคน่า ทรีโอโก ซองแบบนี้นะครับ ซองใหญ่ๆครับ มีซองเล็กๆข้างใน5ซอง แต่ละซองก็20 กรัมนะครับ ส่วนประกอบภายในซองนะครับ มีน้ำตาล ครีมเทียม กาแฟผง วัตถุเจือปนอาหาร ผลิตโดยบริษัท ABC Innovation จำกัดนะครับ เครื่องดื่มแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็นนะครับ เราจะชงแบบร้อนให้ดูก่อนนะครับ ผงกาแฟมอคโคน่า1ซอง น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ 130 ml โอ้กาแฟหอมเหลือเกินนะครับ มอคโคน่า ทรีโอโก สินค้าออกใหม่นะครับ แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ผงกาแฟ1ซองนะครับ20 กรัมนะครับ น้ำร้อนจัดๆเลยนะครับ80 ml แบบเย็นน้ำร้อนจะน้อยกว่านะครับ คราวนี้เราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ น้ำแข็งเต็มแก้วเลยนะครับ โอ้กาแฟหอมมากเลยนะครับ หอมกรุ่นอีกระดับจากอาราบิก้า ผสมกับโรบัสต้านะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ